สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ซ่องน้องแทนคือเก่านะพี่น้องกำลังวุ่นวายกันเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องโอ้ยเห็นน้ำกระปุ่นพี่น้องเอ้ย
เห็นน้ำข้าวปุ้นมีน้ำข้าวปุ้นมีแกงหมูมีหลายอย่าง
แกงไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
แกงไก่แกงหมูพี่น้องเอ้ย
เคยเหงาไปยื้อเอาใบมะขามมันนะกว่า
กำลังพากัน กำลังไผกำลังอะนะ
บ่าวเวียง ไปยิงไปมาค้ามให้แน่
โอ้ยแม่น้ำหมากดิบมันนะ นะต้นกอกนะ
กำลังอะนะพี่น้องพ่อน้องแทนกับอัน
เอามากมันได้ก็เอามาก
อันนะกำลังสิ
น้าเอานะปลาหน้ามาใส่หม้อแกงไก่นั่นน่ะนะ
กำลังคั่วหมูพี่น้องเอ้ย คั่วใส่หมูคั่วน้ำหมู หมูหน่อยพี่น้องเอ้ย นั่นพากันคั่ว วุ่นวายแต่เช้ากับบรรยากาศ
บรรยากาศกันหนาวพี่น้องเอ้ย
กับลมบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็พังอัน พิงไฟพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง น้ำข้าวปุ้น
แม่นพ่อโม
คือบ่เป็นตานะแท้ ฮะ
อันครัวนะ
กำลังบีบกะทิลงหม้อ มันบ่แดงเลยเนาะเอ้ยอ่อน อย่าบีบลงขากหลาย
แซ่บ
กำลังสิแกงไก่แกงหมูพี่น้องเอ้ย พี่น้องน้ำข้าวปุ้นนะแต่ว่ามันคาวๆในนี่บ่ว่าเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยใส่พริกบ่หลายมีแต่ตอนไก่ยั่วๆพี่น้อง
เปลี่ยนความเมาลวด
<laughs>
เนี่ย
อ๋อเปียลืมพี่น้องเอ้ยมีแต่กระดูกไก่
นี่
กำลังวุ่นวายกันเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเย็นแล้วกันเนี่ยนะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะนั่นคือผงนัวนะ บ่แม่นน้ำตาลเด้อ ใส่ประหยัดประหยัดแหน่เห็นใจผู้ซื้อแหน่เห็นว่ากะ
มันบ่แซ่บใส่หน่อยนั่น ต้องใส่ร้านจังแซ่บ
โอ้นมบ่ลูกกินโลดลูกกินโลดกินโลด
จะบอกแล้วแบบ
นำไปพี่น้องเอ้ย
น่ะ ลากเลยได้ก่อน เอาขอไฟให้แล้วพ่อเฒ่าเอ้ย ขอไฟให้แล้ว มันคือเป็ดนังเด้
ไปโพดโพว่าหนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ออกแต่มุ้ง มื้อนี้พอมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อสั้นวันดีพี่น้องเอ้ย
เป็นว่า รถอ่านครับเอาว่าแต่บ้านไหน นี่นะ หน่อไม้
แทนมาพี่แทน กำลังเคาะพี่น้องเอ้ยเคาะ บอก
เอาเด้อพ่อแม่เอ้ยอืม
เฮ้ยได้ได้เฮ้ย
สองปักสู้อีบางอันนี้นะบ่แม่นหาผู้ใดอันนี้อืม
เฮ้ย กินเฮ็ดกินดองได้ มึงบางได้นี่ได้
อัง ต้องข้าวต้องบอกอืม
พญาติโลค่ามันก็ให้ช่วงให้เศร้าให้หายได้บาทนี่นะกินแล้วแล้วก็บอกเลยเออ
หมูมันกินอันนั้น
กินหมูกินดองเขาเจ้าเฮ้ยจะกินหมูแต่ว่า
ผักสู้ผักอืม
ดอกอะไรก็ให้แล้วเบิดไปทั่วปัวดีเบิดอยู่ในนี่แหละ
อืม ดีใจก็ดี
เออให้มาห้ามมาตอดแล้วพาลูกพาหลานมาเอา ก้าวฮอดก้าวถึงแหละบอกเลย
อ่า
มันเจ็บนะไซก็ให้มันช่วงมันเช้าได้บาทนี่
ถูกบ่ได้จูดบ่
บ่ว่าผู้ใดแล้วเฮ้ยมันช่วงอืม
เอออยู่ดีไม่แห้งเบิดทั้งผู้ไปผู้อยู่
อิ่มแล้วก็กินน้ำได้ป่ะนี่เอา
อืม
กินน้ำเอา เออมาทำมาตอดเอาโลด เออ ไป
กินน้ำกินในกินเหล้ากินยาเด้
กินเหล้ากินยาป่ะนี่
อสูบยาเด้อนี่เด้อเมาเมาซับ
เมาได้นี่ได้จ้ะ
หมากออกยาพอกดอกไม้เวียนเทียนมาหันมาตอดเบิดแจ้งการเบิดนี่นี่ได้ คอยได้ทาน
เดี๋ยวเมื่อเมื่อ
เอ๊ะ
บ่อนไผบ่อนมันพู้นแหละ
เออเบิดคอโลงเด้อบาดนี้เด้อ
โลกไผโลกมัน อืมบ่ต้อง อิหยัง
ยากระต่ายให้ละสูบ
เอา
ออกยานี่กินออกยา
กินเลย
ถูก
ไปบาดนี้
อ้าวอยู่โอ้โหอยู่ดีไม่แห้ง
โหงไผโหงมันก็
เฮ็ดแต่โหดหมอหมอบ่ทั่ว
พ่อน้องแทนประเทศหยังพี่น้อง ตะง่อยตะง่อยอยู่ผู้เดียวนี่จะเฮ็ดหยังจะล้างสายบ่ ยามออกลูกยามออกอ๋อพ่อน้องแทนเพิ่นล้างสายพี่น้อง
ก็จะมาไม่เรา
มื้อใดพี่น้องตักไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องเอ้ย ผู้ กำลังแต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ย แต่งทีละแต่งแต่งทีละน้อยละน้อยละน้อยพี่น้องอันนี้คือแบบสูตร สูตรผู้ไทยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือว่าจำจำของรักสมรักษาในเฮือนนี่สิบ่นับถือแล้วพี่น้องเอ้ย
เบ้ายังในท้องคำ
สิบ่นับถือแล้วเพราะว่าสิย้ายแล้วพี่น้องเอ้ย สิย้าย และแล้วก็ย่อขึ้นเราอะ กำลังเตรียมพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ้ยกินดองประตูอันนั้น
ตะกี้นั้นนับถือพี่น้องนับถือผู้ นับถือผีผู้ไทยบัดนี้แล้วก็สิย้าสิก้าวเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อบ้านผู้ไทยแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้กลับเพิ่นก็ตะกี้นั้นนับถืออัน ศาสนาอันอันนี้แหละบ่แม่นว่าอันนั้นก็ แบบนับถือแบบผีผู้ไทยนะพี่น้องแล้วก็บัดนี้แหละสิก้าวเพิ่นเมื่อบ้านผู้ไทยพี่น้องบัดนี้สิกลายเป็นผู้ลาวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ชื่อ มัมชื่อ
เดี๋ยวเด้อ
ผิวผิด
เนาะ
หัก
อย่าเฮ็ดลูก มึงว่าอาจารย์มาแม่บ่
อืม มัม มัน
ลูกชายก็หิวมัมพี่น้อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิบแล้วบดแล้ว
เบิดแล้ว
บดแล้ว
โดยโดยโดย
บดมัมมัม
พ่อหนุ่มฟองหมอ
มัม มัมมัม
ยังบ่แล้วอีกได้พี่น้อง
ไป แล้วนะ พอแล้ว อยู่พี่ไหนไปเบิ่งมึงแหย่งอยู่ร้านอยู่พี่แล้ว
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยเป็น เสียประจำอีพี่น้อง
แล้วเรื่องผ้าแล้วที่จะมา ก็ได้ บ่ตกแบบนี้ลมแห้งเขาว่าเขาว่า มือนี้
มันก็อยู่แล้วเนาะ
เขาว่าลมแห้ง
เอาสาดได้บัง
ศาสตร์ที่บังเลยเฮ้ย น้อย ศาสตร์นั่นบังนะนั่นศาสตร์นั่น
น้อยๆอันตั้งเงินนะ ตั้งกับพี่ก็ได้
เออ
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ตีผักเข้าใช่บ่
พาดใช่ไหมนั่นพาดใช่ไหมนั่น พาดใช่ไหมนั่น
ไปเชื่อไหมพูด
พาดพาดที่ถึง เอามันสูงเลย
มันย้อนไปลี
เออมันลอยลงพุ่น
จำไว้นี่
มันตกแล้ว
นั่นละ
อยู่ในโอ้ย
เฮ้ยม่วงสุกบ่สม มันก็ชอบแดงว่ะเขามันแซ่บ
มันจบเนาะ
แม่ผู้สาวกับประเภทว่า กำลังแดงเนาะ
อย่างเขาเลยนะ
ผู้เดียวเขา
เคยกว่าเขา เวลาเจอ
ยับจับอยู่เทิงแล้วแล้วลงมาจับอยู่ลุ่มอีกพี่น้อง
แต่ยามัน
ลมลมกระดกกระดอก
ลมอีกไหนเลย
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ผ้าขาวก็มีหลายอย่าง
เอออย่าหายไหล
โอ้ย
เป็นผู้เที่ยวแม่จะแม่กระไดแม่กระไดแม่ไป
<laughs>
ให้มีมีทันเยอะมือคือว่ายางมืองอมงอมแล้ว ไรอันก็ ลาวาหนึ่งนี่ล่ะ ก็ยังว่าลมมากระดอ
ตะ ตาว่าเห็นย่างมืองอมๆแล้วว่าซะ <laughs> เห็นเห็นผู้เลิศตาย่างมือนะเห็นอันนายนะ
เออ แล้ว
เห็นแก
เออแกลุงพูดแกลุงมาลีรอบุญเปิดมาแล้วก็เหมือมีเขาอยู่แล้วเหรอนี่
เหมือแล้วเพิ่นเหมือแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นย่างเหมือแล้วเพิ่นว่า
แกมเขาได้บัด ที่ไปลัดขี่กันตามทางไม่ได้
<laughs>
แป้งกินดูแล้วบาด แล้วแล้ว
เดี๋ยวคือหวานนะไปเพิ่มกันเนี่ย
แป้งไปกิน ขาเข้านี่ก็เอากินเลย
ไปเถอะแล้ว
มันได้แล้วขาเข้านะ หรือว่าได้หรือว่าได้ตับเลย แล้วเลยดิ
ลูกชายแน่นอนพี่น้อง
ละแล้วแล้ว
เสียดผายผูกแคนผูกแคนนำพี่น้องเพราะว่า ดอง ดอง เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวบ่อยู่
ตายตาย ผมตามกับโย มาแก้มห่อนเด้อวัดนี่
บอกเขาอยู่
ว่าแต่นี้ แก้มห่อนแม่เว้ยแก้มห่อน
แก้มก็เอ๊ะ
ได้บ่ได้แต่ยาก ได้แต่ยากคือว่าเจ้าเรา
ได้เอามา
เรา ตั้งมา เออ พี่ยืนนั่งให้ฟัง คือว่าโคตรหลายโคตรอยู่เออ
คนนี้
เล่านะ
นี่นั่นน่ะของหลายเราแล้ว
กินดองคนดู
เราเรา
แล้วแล้ว
เรา
มึงอยู่ไหนเดี๋ยว
แช่งกันกินเลยแล้ว
เอออยู่นั่งให้ฟัง